ของคุณภาพที่เขามืออาชีพเขาเล่น ถ้าเป็นปิ๊คอัพกีต้าร์อย่างดี มืออาชีพเขาเล่น ราคาก็บ่ต่ำกว่า 3-4 พัน ขั้นต่ำก็น่าสิ 2,000 ขึ้น ซุมที่เขาเล่นในร้านอาหารมืออาชีพที่เขาใส่ แต่ตัวนี้ราคา 71 บาท ก็คิดเอาเองครับ มันต่างกันส่ำใด ถ้ามันหลวมมันก็สิช็อตเด้ โอ้ย ลองเบิ่ง โอ้ โอ้ แล้วใช้ได้อยู่เด้นี่ ของราคา 71 บาทเนี่ย โอ้ ของราคา 71 บาท ซื้อเหล้าขาวขวดหนึ่งก็บ่ได้ 71 บาท โอ้ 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 คุ้มค่า คุ้มค่า ของ 71 บาท ค่ารวมค่าส่งก็ประมาณ 100 ต้นๆ ค่าส่ง 30 กว่าบาท ประมาณ 100 บ่เกิน 110 บาทนี่ โอ้ย ซื้อไปเถาะ ส่ำนี่ ราคาส่ำนี่ คุ้มค่า เป็นค่าห้องก็ได้ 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 <laughs> ของ 71 บาทนะครับ สั่งก็บ่โดนได้ใช้ บ่เกิน 3 มื้อก็ได้ ผมสั่งไว้ 3 มื้อได้ครับ พิจารณาเบิ่งเอาว่าเป็นตาซื้อบ่ ของราคา 71 บาท รวมค่าส่งก็ประมาณ 100 บ่เกิน 110 บาท